มาดูลักษณะข้อสอบ ข้อนี้เขาบอกว่าการปลูกหญ้าแฝกช่วยแก้ปัญหาของดิน เพราะปลูก A และ C เราก็ไปดูว่า A กับ C เป็นยังไง A กับ C เป็นขาดหญ้า อ่า คลุมดินจากการเผาป่าอะไรเงี้ย ดินแห้งแล้ง เพราะฉะนั้นปลูกหญ้าแฝก ปลูกหญ้ามันก็ดีอยู่แล้วใช่ไหม ข้อนี้ A ก็ได้ อ่ะ C ได้ไหม ต้องเช็คทั้งสองอันนะ ใช่ ต้องใช่ทั้งคู่ มันพังทลายหญ้าแฝกนี้โดยตรงเลยค่ะ หญ้าแฝกรากยาวมากประมาณเป็นเมตรอะ เพราะฉะนั้นช่วยพังทลายได้แน่นอนข้อนี้ใช่ ถัดมา ถ้าต้องการปลูกพืชบำรุงดิน ปลูกพืชบำรุงดิน อ่ะ พืชบำรุงดินเขาบอกว่า เพราะปลูก อ่า บริเวณ B อันนี้พืชตระกูลถั่ว ตระกูลถั่วแน่นอนตัวนี้เขียนโยงมาหน่อยนะ ถั่วมีลักษณะสำคัญก็คือมันจับไนโตรเจนในอากาศค่ะ จับไนโตรเจน อ่า จับจากที่ไหนก็คือในอากาศค่ะ ในอากาศเรายังไม่ลืมนะว่าไนโตรเจนในอากาศมีตั้ง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก่อนที่ไนโตรเจนจะไปอยู่ในร่างกายของสิ่งมีชีวิตแล้วกลายเป็นโปรตีน มันมาจากไหน ตัวเริ่มต้นสำคัญเลยก็คือพืชตระกูลถั่ว ถ้ายังจำได้มีไรโซเบียมที่ปมรากถั่ว นั่นคือต้น ต้นทางที่เป็นการจับไนโตรเจนที่มันล่องลอยอยู่รอบตัวเราตอนนี้แหละ ให้มาอยู่ในถั่ว แล้วมีสัตว์ไปกินถั่วก็ต่อกันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ช่วยได้แน่นอนเนาะ ก็คือบำรุงดิน ถ้าอยากปลูกอันนี้ ก็จะช่วยได้ ก็มีไนโตรเจน ธาตุที่เป็นองค์ประกอบที่ดีของดินมีอะไรอ่ะ มี N ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียม เออ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือถ้าปลูกมันสำปะหลังเยอะเกินไปดินก็จะเสีย ปลูกถั่วช่วยได้ ข้อนี้ถูกต้อง อ่ะ ถัดมาเขาบอกว่าถ้าฝนตกหนัก ตกหนักเนาะ เกิดน้ำไหลปะ น้ำไหลบ่า ทำให้เกิดการเสียหายก็คือชะล้างได้ เพราะว่ามันไม่มีพืชคลุมดิน ไม่มีพืชคลุมดินเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือใช่ทั้งหมด